โอ้ย
สวยมาก สวยเนาะ
ไอ้เหี้ยครั้งแรกนะเนี่ยเฟิร์สมันยากมากๆไปเย้
Oh, grab
เกือบเกือบได้แล้วนะ
มันเหมือนตีลังกาแบบอย่างเงี้ย
แต่มือมันไปไอ้นั่น
สูงกว่าสูงกว่า
สูงหน่อยสูงหน่อย
ใช่ใช่
พุ่งขึ้นมาสูงหน่อย
ไม่ใช่เดียวมันใช้เอวไอ้นี่รอดอ
It's actually just the head.
ยาก จนจิมกูไม่รู้ว่าทำยังไงไม่ใช่ป่ะไม่ไม่ไม่เกี่ยวอ๋ออ๋อ
ไม่ใช่คือมามาข้างหน้าแล้วก็
แบ็ค ฟอนต์แต่แบ็คข้างหลัง
ห้าเออ <laughs> เกือบได้ละเกือบได้ละ
อย่าแตกดิอย่าแตกดิ อย่าแตกปล่อยขึ้นไปก่อน
<laughs> หัวลงเลยอ่ะ
เร็วเร็ว
That is.
เขาลองเขาลอง backflip กับโมโกะแล้ว
กำลังจะลองเนี่ยค่ะ
โอ้เยส
เอ้ยนี่ไงได้ละ
เริ่มได้แล้วนะ
ถ้าไม่มีถ้า
ใจเย็นใจเย็นช้าๆกว่านี้พี่
ถ้าไม่มี
มันเร็วอ่ะ
เออ
โอ้
เย้
เออ
ขาแข็งแข็ง
ขายอ่ะ
โอเค
ขาแข็งแข็ง
เดี๋ยวดูจิมเดี๋ยวดูจิมโอเค
จิมมา แล้ว
your turn
นี่ผมไม่ได้เท่าจริงหลายท่าด้วย
เริ่มมันเริ่มมันเอาละหมายละรอบหนึ่งเริ่มมันละ
จับจับเนี่ยพี่เล่นอารมณ์เดียวกันเลยแต่มันจะมีแค่มีเหล็กแล้วมันสูงกว่าพี่ต้องหมุนช้าก่อนดูดิเจ๊มาแล้วของจริงมีการดึงรอบกลับมาด้วยครับผมเอาแล้วอ้อมจ้ามาหมด
<laughs>
I kept on moving back.
Yeah.
One, two,
Oh, again.
one.
โอ้เย่
Oh yeah.
<laughs>
B-boy.
Maximum. <laughs> It's kind of short rainbow. Short.
Many. What is that?